สวัสดีครับ พบกับกรมทางหลวงชนบทอีกครั้งนะครับ วันนี้เรายังมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอ แน่นอนครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้ใช้รถใช้ถนนอยู่เป็นประจำ ต้องหนีไม่พ้นเส้นจราจรแบบต่างๆบนถนน ฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าครับ
เส้นขอบทางนั้น เป็นเครื่องหมายสำหรับเตือนครับ เพื่อบอกเตือนเราว่าข้างทางเป็นไหล่ทาง หรือเกาะกลางถนน รวมถึงพื้นที่ที่อันตรายมีสองเส้นครับ เส้นแรกคือ เส้นขอบทางด้านนอกเป็นเส้นทึบสีขาว บอกให้ผู้ขับขี่ทราบถึงขอบทางของถนนด้านนอก ซึ่งก็คือด้านซ้ายของผู้ขับขี่ครับ ส่วนเส้นขอบทางด้านในกรณีถนนมีเกาะกลาง จะเป็นเส้นทึบสีเหลือง ให้ผู้ขับขี่ทราบถึงขอบทางด้านในของผิวถนนด้านที่ติดกับเกาะกลางครับ และยังหมายถึงเส้นแบ่งทิศทางจราจรด้วย เส้นแนวหยุดเป็นเส้นทึบสีขาวกว้างและขวางแนวทางเดินรถ โดยใช้ร่วมกับเครื่องหมายควบคุมจราจรอื่นๆ แค่ชื่อก็บอกให้รู้แล้วล่ะครับ ว่าควรหยุดเมื่อสัญญาณจราจรบังคับให้หยุด เส้นชะลอความเร็ว เป็นเส้นเตือนเมื่อเข้าใกล้บริเวณอันตราย มีลักษณะเป็นหลายๆ เส้นขวางช่องจราจรหรือช่องเดินรถ ทำให้เกิดเสียงดังเมื่อยานพาหนะวิ่งผ่าน ทั้งนี้ก็เพื่อทำให้คนขับรถตื่นตัว เมื่อเข้าใกล้บริเวณอันตรายหรือบริเวณงานบำรุงทาง เป็นการเตือนให้ขับด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ เส้นทางคนข้ามเป็นแถบสีขาวหลายๆแถบ หรือที่เรียกว่าทางม้าลาย ซึ่งผู้ขับขี่จะต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดเพื่อให้คนข้ามถนนข้ามไปก่อน
เป็นยังไงกันบ้างครับ อีกหนึ่งเรื่องราวน่ารู้ที่กรมทางหลวงชนบทนำมาฝากสำหรับคราวหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรต้องติดตามชมนะครับ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง เพื่อตัวคุณเอง สวัสดีครับ